สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกคลิปนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบหก กรกฎาคมเป็นวันดีของทุกๆท่าน ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยร่ำรวย ก็พาเพื่อนๆมาดูวันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเสาวรสนะคะ เป็น ส่วน ประกอบนะของในน้ำผักปั่นของครูมดนะฮะเนี่ยค่ะผลไม้รสเปรี้ยวก็จะมีเสาวรสสับปะรดนะคะแล้วพอเราได้เสาวรสมาเนี่ยเราก็ต้องทำการล้างเห็นไหมฮะเราก็มี น้องก้อยมาช่วยล้างน้องก้อยสวัสดีเพื่อนๆค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะนะคะได้น้องก้อยมาช่วยล้างเห็นไหมคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเราได้มาแล้วเราจะมาถึงแล้วผ่าเลยไม่ได้นะคะต้องมาล้างน้ำก่อนนะคะล้างเนี่ยค่ะตามขั้นตอนอย่างที่น้องก้อยทำนะคะพอล้างเสร็จเนี่ยแล้วเราก็เอามาผึ่งค่ะนะคะพอเราได้อย่างนี้แล้วก็มาผึ่งใส่กระจาดนะคะพอผึ่งใส่กระจาดเนี่ยพอมันแห้งดีแล้วเนี่ย น้องก้อยก็จะทำการผ่านะคะแล้วถึงจะเอาเนื้อไส้ในของเสาวรสนะคะเก็บใส่กล่องไว้แล้วก็ทำ เป็นส่วนผสมนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆไม่ทานทนไหวเหรอคะนะส่วนประกอบดีๆทั้งนั้นเลยส่วนเสาวรสเนี่ยมันเรื่องของความเปรี้ยวนะคะมันก็ช่วยในเรื่องของสร้างภูมิคุ้มกันนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ก็อีกหนึ่งอาชีพของครูมดนะคะอันนี้ก็จะเป็นเลื่อนมาก็จะเป็นกล้วยนะคะความหวานได้มาจากกล้วยเราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆได้มาจากกล้วยกล้วยหน้านี้นะคะก็จะ เนี่ยค่ะหน้าฝนนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีไม่เหมือนไม่เหมือนช่วงเดือนมีนาเมษาช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยกล้วยจะเยอะมากเลยค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความหวานของน้ำผักปั่นไม่ใส่น้ำตาลแต่ใส่กล้วยกล้วยในช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะอีกหลายๆอย่างนะคะในส่วนผสมของน้ำผักปั่นนะคะอันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูค่ะจริงๆแล้วเสาวรสเนี่ยเราจะสั่งมาทุกสัปดาห์นะคะอันนี้ได้มาเมื่อวานวันเสาร์เราต้องรีบทำเลยนะคะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเหี่ยวพอเหี่ยวปุ๊บเนี่ยเราก็จะผ่าได้ยากนะคะน้ำเขาก็จะแห้งนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะนะคะวันนี้ก็พามาดูเสาวรสค่ะ ก็วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะโชคดีร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆค่ะคลิปนี้ก็พามาดูเสาวรสคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะน้องก้อยสวัสดีค่ะ ขั้นตอนการทำสะอาด